ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับในรายการอาจารย์ออสสอนตัดผมนะครับครับวันนี้เรามาดูเทคนิคของการตัดผมในสไตล์นะครับเป็นกึ่งลักษณะของทวิกกี้หรือเป็นกึ่งของบ๊อบทุยนะครับครับเทคนิคของการตัดก็คือนะครับการวางกรอบวางลายวางแนววางลักษณะโซนของซีกด้านบนเพื่อต้องการให้โครงสร้างสีละเขามีความทุยส่วนท้ายทอยตีนผมรากผมนะครับเรานะครับถึงเน้นลักษณะของกึ่งของรากไทรครับวันนี้คอนเซปต์หรือรูปแบบของการทำงานในสไตล์ เค ที โอ นะครับโจทย์ที่เขาให้ไว้ก็คือด้านหลังคือทุยนะครับทุยหรือทุยมากๆด้านที่สองคือด้านบนหรือโหนกลักษณะของเส้นผมให้เป็นกึ่งลักษณะรองหรือเป็นการรองรับมากึ่งของ long hair หรือยาวส่วนด้านหน้าหรือขอบของด้านข้างนะครับลูกค้าเขาต้องการให้ปัดหรือเสยได้นะครับหรือเป็นความยาวที่มันมีความเพียงพอครับตรงนี้นะครับเราเลยเป็นโจทย์หลักที่เรากำหนดว่าวันนี้นะครับเทคนิคของการตัดก็คืออันดับแรกเรามีการใช้หวีหรือรองการเน้นการวางกรอบการวางลายการวางแนวหรือการวางรูปลักษณ์ของทรงในการตัดหรือ scissor over comb โดยใช้หวีรองกรรไกรนะครับเสร็จแล้วนะครับเรามาดิวมาเจาะหรือนะครับวางขอบลักษณะของลายลักษณะของรูปทรงเช่นเดียวกันนะครับการดึงการสร้างองศาการตั้งฉากโดยการวางกึ่งของพีระมิดโดยการใช้นะครับปลายนิ้วโคนนิ้วกดให้แนบลักษณะของตัวเชื่อม เชื่อมในนี้ความหมายของผมก็คือจากโคนผมก็คือความทุยจากโหนกผม crown area ลักษณะโครงสร้างสีละนะครับนะครับรูป heart รูปมงกุฎรูปหัวใจในส่วนของซีกบนเราดึงมาโน้มนะครับมา layer มาโค้งต่อกันให้เป็นลักษณะกึ่งของลักษณะของความทุยครับครับพอหลังจากเสร็จแล้วเราได้กรอบได้ลายได้แนวได้ลักษณะของรูปทรงเสร็จแล้วเรามาเชื่อมต่อเชื่อมต่อในที่นี้ความหมายของผมก็คือการดึงหรือการใช้หวีรองการไล่ระดับของ step หรือวางทีละ section โดยการใช้ลักษณะของการนะครับหลังหูหรือลักษณะของการคอเคลียคำว่าคอเคลียในที่นี้ก็คือท้ายทอยตีนผมของด้านหลังหูเราจะเน้นถึงการมีลายลักษณะของ แนวของเส้นผมหรือเป็นรูปผมหรือเป็นลักษณะกึ่งของทวิกกี้หรือเป็นปลอยหรือเป็นลายของแนวของโซนของซีกผมเราถึงเรียกว่าลักษณะของคอเคลียครับโดยการตั้งฉากโดยการวางองศาวางลายวางแนววางกรอบวางลักษณะของทรงให้มันมีความทุยหรือมีความ smooth มีความกลมกลืนเช่นเดียวกันนะครับเราใช้กฎเกณฑ์คือใบหูของด้านบนนะครับโดยการนะครับเชื่อมต่อของด้านล่างโดยการวางนะครับเป็นตัว U ตัว V เป็น arrow เป็นลูกธนูที่วิ่งเข้าหากันนะครับในลักษณะรูปมงกุฎหรือรูป heart รูปหัวใจนะครับเสร็จแล้วนะครับพอยต่อไปเช่นเดียวกันนะครับการดึงผมในส่วนของซีกของด้านนะครับหลังหูหรือลักษณะของการดึงโน้มเข้ามาหากึ่งกลางของศีรษะโดยการเน้นลักษณะโครงสร้างที่เราต้องการให้ศีรษะ ศีระเขามีความทุยตามที่เรากำหนดหรือตามที่เราวางกฎเกณฑ์มานะครับ ครับจุดแรกจุดท้ายจุดหลังแล้วก็จุดลักษณะของท้ายทอย เป็นกึ่งที่ตรงลักษณะของการรองรับในรูปแบบของการตัดทรงนะครับ เสร็จแล้วเช่นเดิมนะครับนะพอเราได้ point ของโซนของซีกปีกของด้านขวาแล้ว เรามาดึงองศาเรามาตั้งฉากในกึ่งของพีระมิดโดยการเก็บลักษณะโซนของซีกบนเพื่อดึงดึงโน้ม หรือให้มาต่อช่วงกันเพื่อให้รองรับในการตัดซอยให้มันมีความกลมกลืน และให้มีความสวยงามครับว้าวครับแค่นี้ก็เป็นนั้นว่านะครับชั่วพริบตาเดียวนะครับนะนะครับชั่วไม่กี่วินาทีนะครับทรงและรูปแบบออกมาได้ทุยทุยมากๆนะครับ ทุยได้สวยงามเลยอย่างที่บอกว่านะครับ จากการที่เข้ามานะครับ ผมเขามีความยาวมากนะครับ หรือยาวเพียงพอแล้วนะครับเขาต้องการแต่งลักษณะกรอบของทรง หรือลักษณะรูปแบบของทรง ให้มีการไล่ลักษณะของแบบ เสร็จแล้วนะครับ ผมมาลักษณะของการใช้เขาเรียกว่า undercut หรือการไล่กรอบของทรง ให้มันมีความกลมกลืนกัน เช่นเดียวกันนะครับ โครงสร้างศีระส่วนบน หรือส่วนทุยนะครับมีนะครับมีความโค้งเวลาเราตัดสังเกตได้ไหมครับนะ ผมจะเน้นลักษณะของความโค้งตามโครงสร้าง ตามศีระตามลาย ตามแนวแล้วก็ตามกรอบลักษณะของทรง โดยการเน้นนะครับ body และรูปลักษณ์ของทรง โดยการเชื่อมต่อลักษณะของรูป heart รูปมงกุฎรูปหัวใจครับ อันนี้ก็คือเป็นหลักนะครับ เป็นเทคนิคนะครับ เป็นการทำงานที่เราดึงแล้วเชื่อมต่อนะครับ เช่นเดียวนะครับนะครับกับ concept หรือกรอบ หรือทรงหรือลักษณะของการที่เราลูกค้าได้มีการบอกเราว่า วันนี้เขาต้องการลักษณะโซนของซีกหน้า ให้มีความยาวแล้วด้านปัดก็ให้มีความยาวส่วนด้านบนก็ให้มีความยาวเพียงพอประมาณนะครับ ผมถึงใช้โซนของซีกหน้า หรือปีกหน้านะครับกับกึ่งกลางของศีรษะมาเชื่อมต่อนะครับ โดยการไล่โดยการวางลักษณะของลายแนวลักษณะของกึ่งกลาง โดยการดึงโดยโน้มการโน้มลักษณะของกรอบของทรงโดยลักษณะของรูปแบบในการดึงในลักษณะของทรง หรือการลักษณะเน้นในลักษณะของส่วนหน้าให้มาเชื่อมต่อลักษณะของกึ่งกลางของศีรษะ ครับก็เป็นเอ็นว่านะครับนะกรอบลายซีกซ้ายซีกขวาทำลักษณะเด่นกันนะครับ เช่นกันในที่นี้ความหมายของผมก็คือเดินโซนของซีกหน้า โดยเอาความยาวของส่วนหน้าให้อยู่ระดับของลูกตาหรือคิ้วนะครับนะในลักษณะของการที่เขาต้องการลักษณะให้มีความยาวเพียงพอ เสร็จแล้วเราก็มีการเชื่อมต่อ เชื่อมต่อในที่นี้ความหมายของผมก็คือการเชื่อมต่อในลักษณะของโซนของซีกหน้ากับกึ่งกลางนะครับ โดยการยกโดยการตั้งเป็นลักษณะเป็นเส้นตรง หรือการวางลายวางแนวลักษณะของโค้งตาม body ตามโครงสร้างนะครับ ปีกซ้ายปีกขวาทำลักษณะเช่นเดียวกันนะครับ โดยการดึงโดยการยกโดยการลักษณะของโซนของส่วนโค้งของ body เขาครับเราจะเห็นเนื้อผมลักษณะของ crown area ในลักษณะกึ่งของโหนกผมของโซนของซีกหลังจะมีเนื้อผมค่อนข้างที่เยอะ เพราะเราต้องการให้มีเนื้อผมส่วนนี้เพื่อเพื่อมาสร้างของความทุยครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิค อันนี้ก็คือเป็นการทำงาน อันนี้ก็คือเป็นสไตล์แล้วนะครับ เค ที โอ Academy ที่เราเอาเทคนิคที่เอาการทำงานที่เอารูปลักษณ์ของการมาเผยแพร่ มาแชร์มาบอกกล่าวมาให้เพื่อนมาให้น้องไอ้จับชาวเสริมสวย ได้มีโอกาสศึกษาแล้วก็มีการพัฒนานะครับ เสร็จแล้วนะครับเรามา trim trim ในที่นี้ความหมายของผมก็คือการเก็บรอยต่อ รอยต่อในที่นี้ก็คือลักษณะของความทุยและโซนของซี่ของด้านบน ให้เขามีจุดเชื่อมกันนะครับ ให้มันมีความกลมกลืนกันนะครับ โดยการไล่หรือลักษณะของหวีรองเป็น scissor comb โดยการลักษณะของพลิ้วลักษณะของปลายผม เสร็จแล้วนะครับเรามาดูเทคนิคของการ blow blow แล้วไดลักษณะทรงแบบนี้เราจะไดลักษณะอย่างไรนะครับครับ อันดับแรกนะครับนะเรามีการดูหวีลักษณะของทรงก่อน แล้วก็เน้นลักษณะของครับแปรงหรือ comb ลักษณะของหวี วันนี้ผมใช้ลักษณะของใช้กลางนะครับ เพื่อให้เข้ากับลักษณะของเส้นผมเขา ผมก็มีความยาวพอประมาณนะครับ เราถึงใช้แปรงลักษณะแปรงกลมของลักษณะของไซส์กลางครับ เสร็จแล้วนะครับเรามาไดโซนของซีกหนึ่งก่อนหรือด้านหลังก่อนนะครับ การไดด้านหลังเพราะเราต้องการให้โหนกหรือศีรษะเขาเนี่ยมีความทุยเพียงพอนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ปีกซ้ายปีกขวาเช่นเดียวกันนะครับ เราจะงัดลักษณะของโคนโดยการยกโคนนะครับ แล้วก็เน้นปลายให้มีความงุ้มกันไปนะครับ เพื่อนๆและน้องๆหลาย ๆ คนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ อันนี้เป็นตอนที่หนึ่งเดี๋ยวเรานะครับ ใครอยากจะดูนะครับ วิธีการเซตการไดต่อหรือการเก็บทรงใหม่อีกทีหนึ่งก็ดูตอนที่สองนะครับ วันนี้ผมออสสมจิตดิษภักดีนะครับ เค ที โอ Academy นะครับที่เอาความรู้มาเผยแพร่ที่เอาความรู้มาแจกและที่เอาความรู้มาแบ่งปันนะครับ อย่าลืมครับพบกันทาง TikTok YouTube แล้วก็ Facebook Live Everyday นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์ออสสอนซอยผมนะครับ วันนี้เรามาเข้าโหมดในลักษณะของตอนที่สองนะครับ หลังจากที่เรามีการซอยลักษณะกึ่งของทุยหรือเป็นทวิกกี้ออกมา เราจะเห็นนะครับโครงสร้างลายแนวลักษณะกรอบของการที่เรา cutting หรือวาง point วางจุดวางลายในลักษณะแนวของทรงออกมา ได้ทุยสวยงามมากครับนะฮะจากการนะครับที่เรามีการ cut ในลักษณะของกึ่ง laser cut หรือการใช้นะครับกรรไกรและใบมีดผสมผสานกันออกมา เพื่อให้ทรงออกมาได้มีความ smooth มีความกลมกลืน และมีความสวยงามตามรูปแบบของสไตล์เรา เค ที โอ Academy โดยการใช้หลักนะครับแนว Automatic Cut ของสถาบันครับเสร็จแล้วนะครับเรามาดูวิธีการ blow การไดการเป่าเซตการจัดทรงในลักษณะของการวางรูปแบบในลักษณะของการ cutting point to point จุดแต่ละจุดที่ถึงกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับการ blow หรือการไดการเป่าเซตนะครับนะนะครับ เราเน้นในลักษณะของการ blow ลักษณะของการเป่าของโซนด้านหลัง ให้ดูศีระเขาศีรษะเขาทุยส่วนด้านหน้านะครับ เรามีการปัดหรือเสยนะครับ ให้ไปลักษณะกึ่งของให้รวมอยู่ด้านหลังครับ แค่นี้ก็เป็นนั้นว่านะครับเทคนิคของการทำงานเทคนิคของเวอร์ชันเทคนิคของการเรียนรู้ในสไตล์ของสถาบันนะครับ <coughs> ที่เรามีการมา apply ประดัดแปลงแล้วก็เอาการทำงานในเวอร์ชันต่างๆ ให้กับเพื่อน ให้กับน้องให้กับหลาย ๆ คนที่รักสายวิชาชีพนะครับ เราจะได้ไปร่วมๆกันนะครับ ครับมาดูเทคนิคของการ blow หรือการไดหรือการเป่าเซตลักษณะของการจัดทรง การไดการเป่าเซตการจัดทรงผมจะเน้นลักษณะของโซนของด้านหลังให้ดูศีรษะหรือการยกลักษณะของทุยส่วนด้านหน้า <coughs> เราก็จะใช้แปรงหรือแปรงคมค่อยๆช้อนนะครับย้ำในลักษณะของโซนของซีกหน้าลูกค้าก็ว่าต้องการให้โซนของผมด้านหน้าหรือลักษณะศีรษะหรือลักษณะของรูปแบบเขามีความทนนะครับการไดลักษณะนี้ก็คือการไดที่เราเอาแปรงคมย้ำหรือนั้นเน้นให้มีความแน่นออกมาให้มันมีความทนออกมาให้มีความสวยงามในลักษณะของรูปแบบของการทำงานนะครับครับวันนี้นะครับเราเอาความรู้วันนี้เราเอาเทคนิควันนี้เอาการทำงานหลายๆอย่างนะครับที่ลักษณะของการเรียนรู้ในรูปแบบของเราของสถาบัน เค ที โอ Academy เรามีทั้งการซอยผมหญิง <coughs> มีการทั้งซอยผมชายนะครับมีการทั้งแต่งหน้านะครับมีการทั้งเกล้าผมและมีการทั้งทำ hairpiece นะครับหลายๆคนที่สนใจนะครับท่านก็สามารถจะศึกษา <coughs> เรียนรู้ได้นะครับนะทางช่องนะครับ TikTok นะครับทางช่อง YouTube และทางช่อง Facebook Live Everyday นะครับที่เราเอาความรู้มาเผยแพร่และ <coughs> ที่เราเอาความรู้มาแชร์และที่เราเอาความรู้มาแบ่งปันนะครับในสโลแกนช่างผมเราไม่ทิ้งกันครับครับเรามาเรียนรู้กันต่อเลยนะครับนะจากการที่เรามีการดรายในลักษณะของของซีกด้านซ้ายโดยการปัดลักษณะของการทัดหูออกมาส่วนด้านได้ทอยหลังนะครับจะเห็นนะครับเขามีความทุยออกมาได้มีความสวยงามเสร็จแล้วนะครับเช่นเดิมนะครับนะเขาต้องการลักษณะของการย้ำลักษณะของทรงให้ออกมีความทุยและให้มีความสวยงามครับผมใช้แปรงไซส์เขาเรียกว่ากึ่ง small หรือไซส์เล็กเพื่อต้องการไดและย้ำลักษณะของทรงเพื่อให้ทรงออกมาได้สวยงามครับเสร็จแล้วนะครับเรามาเน้นหรือมาการย้ำในลักษณะของโซนของปีกด้านขวาโดยการลักษณะของการไดและปัดไปลักษณะเสยไปด้านหลังเพื่อให้ผมลักษณะของโซนของปีกซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ <coughs> ให้มารวมอยู่ลักษณะของความทุยครับอันนี้ก็คือเป็นเป็นการทำงานนะครับ เป็นการที่เราเอาลักษณะของการดรายนะครับในรูปแบบของเขาเรียกว่าฟรีสไตล์นะครับหรือการทำงานแบบสไตล์เรียบง่ายในสไตล์ เค ที โอ ครับ <coughs> เสร็จแล้วนะครับเรามาเน้นลักษณะของการยก ยกในที่นี้อย่างที่บอกนะครับโครงสร้างศีระใบหน้านะครับ body ลักษณะของรูปทรงท่านะครับส่วนบนนะครับมีความลักษณะแบนเรียบนะครับมันจะทำให้ลักษณะของใบหน้าเขาหมดความสง่าตรงนั้นนะครับแต่ถ้าเรามีการย้ำมีการดึงมีการยั้งลักษณะของโซนให้มันมีความโป่งขึ้นโครงสร้างศีระลายแนวรูปขอบเขาจะออกมาได้สวยครับสวยสวยสวยครับสวยงามมากๆเลยครับเสร็จแล้วนะครับผมมาแบ่ง point <coughs> ในโซนส่วนของซีกด้านหน้าโดยการใช้แปรงคมอย่างที่บอกว่าเราใช้ไซส์เล็กนะครับนะโดยมีการม้วนม้วนขอบของแปรงหรือม้วนลักษณะของแปรงให้มีความสปริงโดยการไรในลักษณะของการเป่าหรือย้ำนะครับหรือยั้งออกมาให้มันมีความทนนะครับนะจุดนี้ก็คือเป็นเป็นหลักนะครับเป็นการทำงานที่เราเอามา ให้เรียนรู้กันครับเพื่อนๆหลายๆคนครับบางทีบางครั้งนะครับ อาจจะเป็นน้องใหม่ อาจยังไม่มีความเข้าใจเพียงพอนะครับ ว่าการไดที่มันมีความทนเนี่ยเราจะทำลักษณะไงนะครับนะ จากการที่เรามีการ dry หรือเป่าเซตเสร็จแล้ว <coughs> เราก็สามารถจะมาย้ำหรือยั้งลักษณะของเส้นผมออกมาให้มีความแน่นได้นะครับ โดยการใช้แปรงให้เข้ากับขนาดของเส้นผมนะครับ เส้นผมยาวเราอาจจะใช้แปรงไซส์ใหญ่ขึ้นมา เส้นผมเล็กหรือเส้นผมสั้น เราก็อาจจะใช้แปรงที่ small หรือเป็นลักษณะของแปรงที่เล็กลงมาครับ อันนี้ก็คือเป็นหลักการของการทำงานเลยนะครับณตรงนี้ก็ได้มาบอกกล่าวแล้วก็ลักษณะเอาความรู้มาเล่ากันนะครับ <coughs> เช่นเลยเราได้เคยเช่นเลยนะครับนะ เรามาเคลียร์ลักษณะของทรงเสร็จแล้วนะครับ อย่างที่บอกว่าเราใช้แค่นะครับแปรงกลมแล้วก็เป็นไซส์ที่มันมีขนาดเพียงพอในขนาดของสภาพของเส้นผม หรือมีความสั้นยาวของเส้นผมนะครับนะ เสร็จแล้วนะครับ เรามาเก็บอีกโซนอีกด้านหนึ่งนะครับนะ ให้มีความแน่นอีกทีหนึ่งนะครับ อย่างที่บอกว่าเขานะครับนะพรุ่งนี้นะครับก็ต้องเดินทางนะครับ วันนี้ก็ขอเขาเรียกว่าซอยให้ทรงสวย <laughs> จากการทำเคมีนะครับ แล้วก็จากการทำ permanent นะครับ เสร็จแล้วเราก็มีการหมักสปา แล้วก็มีการ dry แล้วก็จัดเส้นจัดทรงนะครับ ผมเขามีกึ่งของผมที่เขาไว้ hair นะครับ หรือผมขาว เราก็เป็นสีน้ำตาลหรือเป็น clipper นะครับ เป็นน้ำตาลปานกลาง <coughs> นะครับ เพื่อให้ปกปิดลักษณะของผมขาวเสร็จแล้วเราก็ใช้ตัว argan oil ผสมผสานในลักษณะของการใส่ในลักษณะของครีมหรือ color cream ออกไป เพื่อให้ปิดลักษณะของผมให้มีความเงาประกายของเส้นผมออกมาได้สวยงามครับนะสุดท้ายนะครับ เรามาไดมาย้ำลักษณะของโคนผมอีกทีหนึ่งครับการไดการย้ำหรือการเน้นลักษณะของโคนผมเพื่อต้องการให้ผมเนี่ยเขาล็อกคำว่าล็อกในที่นี้ความหมายของผมเหมือนล็อกตัวอยู่เลย หรือล็อกลอนอยู่เลยนะครับ อาจจะไปสองวันสามวันอะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้เขาเขาสามารถที่จะเขาเรียกอะไรนะ ดูแลรักษาตรงนั้นได้นะครับ บางทีบางครั้งต้องยอมแล้วครับต่างที่ต่างแดนหรือต่างประเทศอะไรกันอย่างเงี้ย เวลาเราจะหาร้านทำผมเนี่ยค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่ามีจริงแต่ไม่ไม่ไม่ถนัดในตัวเรานะครับ ก็ต้องหาร้านที่ถูกใจกันนะครับ สุดท้ายนะครับเราจะเห็นนะครับทรงผมก็สวยงามออกมาได้สวยงามอย่าลืมนะครับ ผมออสสมจิตดิษภักดีเจ้าของสถาบัน เค ที โอ Academy ครับ ศูนย์ แปด หก ครับ เจ็ด เก้า หก สี่ แปด ห้า แปด แล้วเราจะพบกันเจอกันอีกครั้งนะครับ วันนี้จะกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ พบกันเจอใหม่กันใหม่นะครับ